เจอกันอีกแล้วนะคะ กับปุ๋ย Survey สี่สองแปดเก้า ค่ะ วันนี้ปุ๋ยจะพามาดู สี่ เทคนิคในการเลือกซื้อกล้องระดับอัตโนมัติ เทคนิคที่หนึ่ง เลือกดูที่สเปคของตัวกล้องระดับนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะมีสเปคที่ไม่เหมือนกัน พื้นฐานหลักๆที่เราจะดูกันนะคะ ก็คือกำลังขยายของเลนส์โดยจะมีเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ แล้วก็ สามสิบสอง ที่สูงสุดณปัจจุบันนี้นะคะ โดยปุ๋ยจะพามาดู สอง ตัวนี้อ่ะให้เห็นชัดๆเลย ตัวแรกด้านซ้ายมือของปุ๋ยนะคะ จะเป็นยี่ห้อเซารุ่น เอส สาม เอ็กซ์ ตัวนี้จะกำลังขยาย สามสิบสอง เท่า มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ด้านขวามือจะเป็นเซาเหมือนกัน ตัวนี้จะกำลังขยาย ยี่สิบสี่ เท่า เห็นไหมคะว่าหน้าตามันเหมือนกันเลย แต่มันต่างตรงนี้ค่ะกำลังขยายที่ปุ๋ยบอกว่า ยี่สิบสี่ เท่า สามสิบสอง เท่าอ่ะค่ะกำลังขยายของหน้าเลนส์ค่ะ มันมีผลต่อการทำงานยังไง ก็ถ้าเกิดกำลังขยายน้อย ช่วงในการเราวัดระดับไปเนี่ยมันก็จะได้สั้น แต่ถ้าเกิดกำลังขยายมาก มันก็ได้ช่วงที่ยาวมากขึ้น วัดตรงไหนช่วงสั้นช่วงยาว มันวัดตรงความคมชัดของภาพอะค่ะ เวลาเราตั้ง staff ไปช่วงที่ห่างจากตัวกล้องไปหา staff อะสั้นหรือยาวแค่ไหน เรามาดูกันที่ว่าความคมชัดของภาพมันจะมีผลต่อช่วงการวัดที่ช่วงละกี่เมตร จากไอตัว ยี่สิบสี่ เท่าเนี่ย ถ้าในสเปคที่แจ้งเอาไว้เนี่ย ก็จะบอกอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง แปดสิบ เมตร แต่การทำงานจริงๆ ที่ปุ๋ยได้ไป test กับตัวเองมาแล้วนะคะ ลงภาคสนามไปทำงานมาแล้วเนี่ย ยี่สิบสี่ เท่า พอเราเจอกับอุปสรรคหน้างานไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนหรืออุณหภูมิอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไอร้อนไอแดดเนี่ยเข้ามาเนี่ยไปไม่ถึง ห้าสิบ ไม่ต้องพูดถึง แปดสิบ นะ แค่ ห้าสิบ ก็ไปไม่ถึงแล้วค่ะ ที่ลองวัดมาจริงๆเลยเนี่ยดันสุดๆแล้วนะได้ สี่สิบ เมตร ปรับภาพได้ชัดสุดละอยู่ที่ช่วง สี่สิบ แต่ถ้าเป็นตัว สามสิบสอง ณ ช่วงเวลาเดียวกันที่มีไอแดดเยอะๆมากเข้าหน้าเลนเนี่ยปุ๋ยดันได้จนถึง สองร้อย เมตร ช่วงการทำงานไกลกว่าเยอะเลย การที่กล้องมันสามารถทำงานได้ช่วงยาว ดีกว่าช่วงสั้นๆใช่ไหมคะ เพราะมันจะสามารถลดระยะเวลาการทำงานไปได้ แล้วก็ค่าความถูกต้องของมันถึงช่วงจะยาว แต่มันก็จะมีค่าความถูกต้องไม่ต่างกับ ยี่สิบสี่ เท่าเหมือนกัน เพราะว่า double run ไปกลับของมันเนี่ยจะเท่ากันอยู่แล้วนะคะกำลังขยายมากก็จริงเราส่องในช่วงของระยะที่มากก็จริง แต่กำลังขยายตัวนี้มันไปช่วยเสริมอะค่ะ เวลาถ้าเกิดเราส่องไปช่วงไกลๆ ถ้าเราใช้เทียบตัวที่ ยี่สิบสี่ เท่าเนี่ย ถ้าเราส่องไปไกลๆแล้วมันจะมีความเบลอทำให้คมชัดของไม้ staff พอไม้ staff มันเบลอมันไม่คมชัดเนี่ย เราก็จะประเมินหน่วยมิลของไม้ staff ได้ไม่ถูกต้อง อาจจะ error ไปมากกว่า สาม มิล สี่ มิลเลยก็ได้ ถ้ามันเบลอมากๆถูกไหมคะ มันจะวิ่งตลอดเวลาเลยความเบลอของไม้ staff อะมันจะวิ่งตึ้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 งตลอดเวลา ทำให้เราคาดการณ์ของหน่วยมิลที่ไม้ staff ได้ค่อนข้างยาก และทำให้เกิดความผิดพลาดของค่าได้ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว สามสิบสอง เท่าเนี่ย ไปส่องในช่วงที่ไกลช่วงเดียวกัน มันจะเห็นภาพที่ไม้ staff ได้ได้คมชัด ทำให้เราได้ประเมินหน่วยมิลลิเมตรที่ไม้ staff ได้เป๊ะ error ไม่เกิน หนึ่งมิลแน่นอนค่ะ นี่คือตัวต่างแต่อย่างนี้เราควรจะเลือกตัวไหน ถ้าราคามันต่างกันไม่เยอะ ถ้าดูที่ความคุ้มค่า คุ้มค่าของเงิน คุ้มค่าของงาน คุ้มค่าของเวลา สามสิบสอง เท่าจะตอบโจทย์เรามากที่สุดค่ะ เห็นไหมคะ อย่างนี้พี่ๆน้องๆก็จะเลือกกันได้แล้วใช่ไหมว่าควรจะต้องซื้อ ยี่สิบสี่ หรือควรจะต้องซื้อ สามสิบสอง เท่า ถ้าราคามันต่างกันไม่เยอะนะคะหรือว่าไปเลือกเอา สามสิบสอง เท่าเลยดีกว่าค่ะ เทคนิคที่สอง ผู้ขายที่ขายให้กับเราเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยี่ห้อนั้นๆไหมทำไมนะคะมาดูว่าถึงจะต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายอันดับแรกเลยสิ่งที่ปุ๋ยเจอปัญหามามากที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาสอบถามที่เอามาให้ปุ๋ยดูเนี่ยเขาซื้อซื้อมาจากเว็บแล้วมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าซื้อมาแล้วกล้องมีปัญหาซ่อมไม่ได้การที่ผู้ขายเป็นตัวแทนจำหน่ายมันหมายถึงว่าเขาจะได้รับการ training จากโรงงานผู้ผลิตเพราะว่ากล้องสำรวจของเรามันพิเศษกว่าเครื่องมืออื่นๆตรงที่ว่ามันจะต้องมี tool หรือเครื่องมือในการปรับแก้หรือซ่อมมันโดยเฉพาะแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ใช้เครื่องมือในการซ่อมหรือปรับแก้ไม่เหมือนกันฉะนั้นถ้าเราไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยการที่เราจะมีพวกเครื่องมือพวกนี้หรือทักษะ skill ในการซ่อมกล้องสำรวจรุ่นที่เขาขายไปเนี่ยไม่มีทางที่จะมีได้เพราะของพวกนี้มันก็เหมือนกับเทคโนโลยีอะค่ะมันต้องมีการ up level อัปเกรดไปเรื่อยๆถ้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายทางโรงงานผู้ผลิตเขาก็ต้องมีการ training ให้เราทุกปี training เทคโนโลยีของตัวกล้องสำรวจใหม่ๆทั้งวิธีการซ่อมวิธีการ calibrate เทคนิคที่สามมีศูนย์ซ่อมหรือศูนย์บริการหลังการขายไหมก็สืบเนื่องมาจากเทคนิคที่สองนั่นแหละค่ะถ้าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายเขาก็จะมีศูนย์ซ่อมและศูนย์บริการศูนย์ซ่อมและศูนย์บริการเนี่ยมันมาช่วยเราในเรื่องตรงที่ว่าถ้ากล้องที่ไปทำงานแล้วมันเกิดอุบัติเหตุหน้างานขึ้นมาอย่างเช่นกรณีที่กล้องล้มถ้าผู้ขายคนนั้นไม่ได้มีศูนย์บริการซ่อมศูนย์บริการ service ให้เราถามว่าจะซ่อมได้ไหมคะซ่อมไม่ได้ต้องล้มมาทิ้งอย่างเดียวแล้วมันคุ้มค่ากันไหมคะกับการที่เราไปเน้นแค่ถูกแต่ไม่ดูเรื่องการบริการหลังการขายเนี่ยฉะนั้นดูถึงบริการหลังการขายด้วยนะคะว่ามีตัวเครื่องมือหรือศูนย์ซ่อมให้ไหมและอีกอย่างนะคะข้อสำคัญของมันทำไมปุ๋ยถึงเน้นย้ำตัวศูนย์บริการหลังการขายมากเลยกล้องสำรวจของเรานะคะมันมีความพิเศษอยู่ไม่เหมือนกับเครื่องมือตัวอื่นอยู่นิดนึงตรงที่ว่าใช้ใช้มันไปเรื่อยๆสมองมันจะเริ่มล้าแล้วล้าก็ทำให้สองค่าเพี้ยนสองมุมเพี้ยนสองอะไรเพี้ยนไปเรื่อยๆเริ่มค่อยๆขยับทีละนิดเพี้ยนทีละนิดทีละนิดจนถึงช่วงค่าที่มากโรงงานผู้ผลิตเขาเลยแนะนำนะคะว่าทุกๆหกเดือนเราควรจะต้องนำกล้องเนี่ยค่ะกลับมา calibrate ใหม่หนึ่งครั้งการ calibrate หมายถึงอะไรคะมันหมายถึงว่าเป็นการคืนค่าโรงงานให้กับกล้องเปรียบเสมือนได้กล้องใหม่กลับไปออกจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปุ๋ยรู้ค่ะบางทีมันไม่สะดวกใช่ไหมแนะนำว่าจบหนึ่ง site ก่อนเริ่ม site ใหม่ก็นำมาตรวจเช็คก่อน แล้วก็ทำไปจบจบหนึ่ง site เสร็จก็นำมา calibrate ใหม่อีกรอบ เตรียมพร้อมสำหรับขึ้น site ใหม่ทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกในการทำงานของเรา ไม่ต้องรอให้ค่าไป error ระหว่างทำงานก่อนแล้วค่อยกลับมาปรับแก้ทำให้เสียเวลากล้องระดับอัตโนมัติโดยส่วนมากเนี่ยจะรับประกันกันอยู่ที่ หนึ่ง ปี พอถ้าเกิดกล้องเสียหรือกล้องมีปัญหาอะไรขึ้นมา ก็ส่งกลับเข้ามาในศูนย์ calibrate ได้เหมือนเดิม ศูนย์ซ่อมได้เหมือนเดิม ก็มาทำการปรับแก้ซ่อมได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แต่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ รู้ไหมกล้องทุกตัวที่นำมาขายในประเทศไทยอะค่ะ ไม่ใช่พร้อมขายหรือพร้อมใช้งานนะ มันไม่ได้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายที่เขามีศูนย์ซ่อมศูนย์ calibrate อะเขาจะต้องนำกลับมาแล้วก็ทำการตรวจเช็คก่อนนะคะ มันจะต้องมีการปรับแก้ค่า มีการตรวจเช็คหัวสมองของมันหรือชุด compensator นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ทุกตัวที่พร้อมใช้งาน ตัวซื้อมาแล้วจะใช้ได้เลยนะคะ ถ้าเราซื้อมาจากผู้ขายที่ไม่มีศูนย์ซ่อม ไม่มีศูนย์ calibrate เราจะเอาความมั่นใจตัวไหนมาให้รู้ว่ากล้องตัวนี้ของเราพร้อมใช้งานแล้วไม่มีปัญหาในภายภาคหน้า ก็ต้องดูจากคนขายของเราค่ะว่าเขามีศูนย์ซ่อมศูนย์ calibrate หรือเปล่า ศูนย์ calibrate ที่ว่าเนี่ยซ่อมที่ว่าเนี่ยเขามีใบ certificate ไหม และใบ certificate ของเขาอะได้รับมาตรฐานมาจากไหน มาตรฐานโรงงานผู้ผลิต มาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้องซ่อมโดยเฉพาะหรือเปล่า นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราต้องดูเพื่อผลประโยชน์ของเรา เทคนิคข้อที่สี่ เรื่องมูลค่าหรือราคาของตัวกล้องสำรวจ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นหลัก วิธีการดูก็เราต้องดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่งสเปคของมัน ข้อที่สองผู้แทนจำหน่าย เครื่องมือมีองค์ความรู้ที่จะ support เราได้ไหม อันที่สามตัวแทนจำหน่ายคนนั้นอ่ะเขามีศูนย์ซ่อมที่ถูกต้องหรือเปล่า อันนึงเคยเห็นกันอยู่ใช่ไหม กล้องระดับที่มีในบ้านเราทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในโลกออนไลน์ก็ดี หรือที่มีผู้ขายมาแนะนำเราก็ดี มันจะมีแบรนด์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยุโรปอเมริกา แบรนด์ญี่ปุ่น แล้วก็มาตบท้ายกันด้วยปัจจุบันนี้ก็คือแบรนด์จีน เคยสงสัยไหมทำไมมันถึงออกมาเยอะมาก เหตุผลนะคะก็คือตอนนี้ฐานการผลิตของกล้องสำรวจที่มีอยู่ทั่วโลก มันผลิตอยู่ที่ประเทศจีนค่ะ ราคามันเลยทำให้เราจับต้องได้แบรนด์ที่อยู่ทั่วโลก เขาก็สั่งผลิตที่โรงงานประเทศจีนกล้องเนี่ยมี คิว ซี เดียวกัน แล้วนำเดินทางไปประเทศแม่นั้นๆที่สั่งผลิตเพื่อส่งออกมาขายทั่วโลกอีกทีนึง ถ้าสมมุติว่านะคะ จะให้เห็นง่ายๆชัดๆเรื่องมูลค่าและราคา ประเทศจีนเนี่ยผลิตออกมาก็ส่งกลับมาขายในไทย อย่างเช่น หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเราซื้อของแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ยุโรปอเมริกาหรือญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะต้องเดินทางจากประเทศผู้ผลิตนำส่งไปถูกประเทศแม่ที่สั่งผลิต แล้วประเทศแม่ส่งกลับมาขายให้กับเราก็ส่งกลับมาขายในไทย จากจีนส่งมาหาเรามันจะอยู่ที่หนึ่งร้อย แต่จากประเทศแม่ส่งมาหาเรามันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะว่าค่าขนส่งเพิ่มขึ้นค่ะ ราคาของเท่ากันแต่ เขาจะมาบวกเพิ่มในเราเรื่องค่าขนส่ง นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมแต่ละแบรนด์ถึงมีราคาของกล้องระดับไม่เท่ากัน สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมดู สี่ เทคนิคในการเลือกซื้อกล้องระดับ มันจะทำให้เราได้ของคุณภาพที่ดี และราคาจับต้องได้ สวัสดีก็สวัสดีค่ะ